สวัสดีครับสวัสดีสำหรับสมาชิกใหม่ที่เปิดเฟสเข้ามาตอนนี้นะฮะ ไม่ใช่เฟส2เฟส3นะ
ว่า คืออะไรวะ
นี่เป็นเฟส4นะเฟส4
นี่เฟสไหน
เฟส4นี่ซอยจุ้อย่างเดียว
เฟสซอยจุบ่
ขอร้องขอร้องเฟสซอยจุ้นะฮะ
แต่เธอไปไม่ลา
ซอยเฉยๆก็กระไรอยู่มันต้องซอยจุ
ไม่มีเธอกลับมา
ซอยจุ้ไม่พอห่อหมกด้วย
ไม่มีแม้เสียง
อันนี้เป็นรายการถ่ายทอดสดนะฮะ
วันนี้คนที่เรารักจากเรา
เราต้องใช้ตัวแสดงแทน
ไป
อิ่มกันเห็นนะฮะ
ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้
เข่าฟันห่างปะ
เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าสับส
มันไม่ได้ล็อกอย่างอื่นนะมันล็อก
น ผู้คนมากมายความตายยังเมื่อ
ตกหลุมบับเลย
ประเภทเนื้อมันจะล็อกหมดใช่ไหม ถ้าเป็นเนื้อมันล็อกหมดใช่ไหม
ยำยำตกหลุมบับเลยนะ
ไปแล้วไม่มีหวนกลับ
อ๋อเขาเรียกว่าทำงานมีล็อก อย่างนี้เราต้องไปซื้อ M100 มา ไม่มี limit
แล้วบ่นี่
ชีวิตเกินร้อยเยอะ
ฮะ
แมน
วันนี้ฉัน
ยกแล้วบ่
ยกแล้ว
ไม่มีเธอ ไม่อยากเพ้อใจคิด
ไม่อยากเธอจะคิด ชีวิตจะเป็นอย่างไร
ครัวบ้านทุ่งครับครัวบ้านทุ่ง
วันนี้ฉันไม่มีเธอ
ไม่ตรงเท่าไหร่
ไม่อยากเพ้อใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไร
จับตาดูดีนะฮะพี่น้องในมือผมไม่ใช่อะไรนะฮะ
อะไร
มันคืออะไร
มันคือของปลอม
<laughs> อ๋อได้กินเทียมเทียมนี่มันคือของปลอมใช่ไหม
ของปลอมมันเทียม
ถ้าเทียมเทียมนี่ของปลอมใช่ไหม
อันนี้ของแท้
เราคนไทยต้องทำยังไง นิยมไทยดิฮะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกข้อความนะฮะ
คือแต่ว่า
<laughs> นี่ขมๆกับกระเทียมนะฮะ ย้อนไปสมัย กี่ปี1 2 3 4ให้เดาให้เดา โอ้โหยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ดี
ยังอยู่ ครั้งแรกยังอยู่ครั้งสองไม่แน่
ล็อกไม่อยู่อ่ะ ทั้งสองไม่แน่
สวยงาม ระวังถ่ายไปเจอเล็บขบนะฮะ
ของแท้ของแท้ อาหารสิงโต อาหารสิงโตของแท้ จากวิวก่อน มันหกจะหน่อยพี่น้อง
ว่าจากน้อยเหรอมันโหกได้เหรอครับ ว่าจากน้อยเหรอ
หกครับ
คำว่าจากหน่อยเอาไว้เล่าไปในฐานที่เข้าใจ
ถูกครับ
อันนี้มันหกจริง
กลัว
จากสถิติพบว่าผู้คนกว่า 70%เนี่ย
บ้านสวนครับกลัวบ้านสวนมันจะหกนิดนึง
ต้องเผชิญหน้ากับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินกระ
ๆมันก็ไปอีกหนึ่งผลงานเพลง
ฟังเพลงไปด้วยซอยจุไปด้วยครับ
โอ้โห
นี่คือของแท้ของแท้ครับของแท้
ของแท้แท้ว่าเว้ย
ของแท้แท้ว่า ครับ กินแบบ นี่พี่น้อง
เห็นแล้วก็เซยไป
พี่น้องเห็นแล้วก็เซฟไว้เด้อ อันนี้มัน อาหารสิงโตพี่น้อง
แวบไง
คนไทย นิยมไทย
อันนี้ไม่ได้เมานะฮะบอกไว้ก่อน
ของแท้
นะฮะว่าไม่ได้เมา
ไม่เท่าเดิม ไม่เมาก็ไม่เท่าเดิมครับพี่น้อง
ขอบคุณฮะขอบคุณสำหรับน้ำใสๆน้ำใสใจจริง
เดี๋ยววันนี้จะ เสียตึกมาหาเดี๋ยวจะมอมไวเสียตึกวันนี้
ว้าย
นิยมไทยหมดไปเราก็จะกินน้ำองุ่น
เปล่า จะได้น้ำเปล่า
ลองดูว่าน้ำองุ่น กับซอยจุเนี่ยมันจะเข้ากันไหม อันนี้ ก็เอิ้นอย่างก็
เสือเสือ
เสือ อันนี้เสือพี่น้องนี่เสือ
เสือแข็งแข็ง
เสือถ้าแขวบ่ดีนะขอห้ามก็คือว่า ห้ามไป แตะนะครับ
แต่แขวว่างก็แม่นแขวว่าง
ถ้าแขวว่องนะไม่ได้เข่าแขวว่องนะครับนั่นเอง น้ำมะขามนะครับ
อะไรนะ
ที่มาคำว่าเสือร้องไห้นี่คืออย่างหูครับ มีนิทานเล่าได้แบบนี้
แต่เด้ ยังเล่าเป็นลักษณะ
แมน
เมื่อ
เสือร้องไห้ครับพี่น้องเสือร้องไห้ บางคนก็บอกว่า ชิ้นส่วนของงัวส่วนเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่อร่อยที่สุดแต่บังเอิญเสือไปกินขี้โพกินใส่ อิ่มก่อนไม่เจอของแท้ นะครับก็เลยกินบ่ได้ก็เลยฮ้องไห้บางคนว่าเนาะ
แต่เนี้ย
สเด็จ
เออเอาไปยังไงคือสิมีคำต่ออยู่
แต่บางคนว่า เสือร้องไห้บางคนว่า เสือนี่มาเจอชิ้นส่วนของงัวจุดนี้ แหนบ่ได้ครับพี่น้อง กัดบ่ได้คือมันเหนียวครับกินบ่ได้ก็เลยฮ้องไห้ สะเด้
ว้าย
<laughs> คือว่า
คือเป็นไร
เสียน้ำตาก่อนเหงื่อรู้สึกว่าสิเหงื่อออกแล้ว เนาะ มื้อนี้เราสิเป็นไทยสักมื้อหนึ่งเนาะ นิยมไทย
หนีไม่พ้นไม่หลงทางเดิม
น้ำใสๆคือตาตั๊กแตนพี่น้อง
ไอ้ทางเก่าซ้ำ
แต่ว่าขั้นใดเข้าไปจะกักสองกักนี่เปลี่ยนโลด
เฮ้ย
จากหูดีก็ที่หูตึง
เช้าจนค่ำยันอีกวัน
ก็สิเสียงดังขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง
หากินทำงานรับใช้ใคร
จักหน่อยก็เด้อ
หนอ หัวใจร่ำมันร้อง
วันเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิม หัวใจไม่เคยว่า
ไป คุณหญิงเลย
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ
ทุกเว
หยุดก่อนคงไม่มีใครกดจ่ายเงินโดยไม่ใช้คูปองส่วนลดใช่ไหม
ทุกนาฬิกา
เพราะที่ลาซา
ลา
ขอบคุณถ้าขอบคุณสำหรับเฮียปูนะฮะ ถ้าจับเฮียปูมาทำปูเค็มได้คงจะอร่อย
เดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอบซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำ
15 เพลง15 ปี
วนวน
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ซอยจุ ยิ้วยิ้ว
อ้าว บ่กินหมดเลยนี่
วันเดือนปี ผ่านทาง
เขาก็ไง FC เขาเบิ่งแหน่
ขอบคุณถ้าขอบคุณ สำหรับซอยจุครั้งนี้ ปกติไม่ค่อยกินนะครับ
สอบซ้อนซ้ำ
วงเล็บด้วยมีวงเล็บด้วย
ปกติไม่ค่อยกิน
น้อย
ซ้ำซ้ำ
เราไว้ในฐานที่เข้าใจ ปกติไม่ค่อยกินน้อย
หน่อยๆต้องเป็นโลนะ
ปกติไม่ค่อยกินน้อย กินคำประมาณนี้อ่ะประมาณนี้
แม่น ถูก
ไม่ค่อยกินน้อย ประมาณนี้
อม
ขอหลบไปหลังกล้องก่อน
กินใน FC เบิ่งแหน่เขาจะสิได้อยากน้ำเนาะ ตั้งใจนะ เกะกะ
จัดการดีกว่า มันลึก
เขาลูกสาวกิน ยังน้อยหลาน
บางคราวก็อยากจะฝัน
ๆอยู่บ้าน
บางทีก็อยากจะรู
ว้ายเพลงนี้
้
จักปีแล้วเนี่ย
ใครมีความหมายในใจ
20 ปีอยู่ป่ะนี่
ของเธ
ว่าบ่
30ไปแล้ว
อ
30กว่าพุ่นแล้ว
ใจหนอช่างโหดร้า
แต่ว่า
ย
20กว่า
มองฉันอย่างเมินเฉยใครหนอใครเล่าเอ่ยจะอดทน
เพลงนี้
จำควบเลยสมัยนี้
น่าจะ แถวๆ
ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าแต่ว่ามันพศอยู่แถวแถว30นี่แหละ 30 กว่าๆนี่แหละเพลงนี้ออก
ที่รักเธออย่างเปิดเผ
นี่คือ
อย่า
ย
อะไรครับ
ไปดีเด้เสียดาย
ไม่เคยได้รักกลับคืน
อันนี้คือ เสียดายเลยครับนี่ เนี่ยมันหลุดมือนะ
โอ้โห
ก็เธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง
ไม่ต้องไปเสียดายฮะ
หลุดมือลง
จะรักไม่รักช่างเธอให้ฉันงมงายต่อไป
พื้นนี่ จบข่าวเลยพี่น้อง เนาะ10
แค่ได้รักได้คิดได้ชอบ
เราล้างไปใบเดียวเนี่ย ล้างจาน
สุขแบบ
นะครับ
ล้างจานที่ไหนโกหกประชาชนแล้วเนี่ย
ทุกอย่างนี้